แบบนี้ไม่ยุติธรรม เลขาธิการลูกยางเวียดนาม จี้ FIVB ออกมาชี้แจงโดนปรับแพ้ จากกรณีที่สหพันธ์ volleyball นานาชาติ FIVB ตัดสินใจออกมาประกาศบทลงโทษ ทีมลูกยางเวียดนาม ใน volleyball หญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี โดยได้ตัดสิทธิ์ห้ามดังที่ฮองผู้เล่นทีมเวียดนามลงแข่งขันทุกเกมที่เหลือนอกจากนี้ยังปรับให้ทุกเกมที่นักกีฬารายดังกล่าวลงเล่นให้มีผลการแข่งขันเป็นแพ้ทุกเกม โดนปรับแพ้มากถึง สี่ เกม จากการออกมาประกาศดังกล่าวทำให้จากเดิมที่เวียดนามรั้งอันดับสองของกลุ่ม A ต้องหล่นไปอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่มพลาดคว้าตั๋วผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายและต้องหล่นลงไปเล่นในรอบจัดอันดับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ แทน ล่าสุดเลตรีเจืองเลขาธิการสหพันธ์ volleyball เวียนเวียนได้ออกมาเปิดเผยถึงเบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้ เราได้ส่งเอกสารเพื่อขอให้ FIVB ชี้แจงกับกฎระเบียบที่ไม่เคยมีการบังคับใช้กับทีมไหนมาก่อนที่ผ่านมาเราได้ส่งเอกสารและข้อมูลของนักกีฬาอย่างครบถ้วนก่อนการแข่งแล้ว หลังจากนั้นทาง FIVB ก็ขอให้สหพันธ์ volleyball เวียนเวียนส่งเอกสารตัวจริงระหว่างการแข่งและเราทุกคนก็ปฏิบัติตามคำร้องขอก่อนที่สุดท้ายเราจะโดนปรับแพ้สี่นัดจากห้านัด ดังนั้นสหพันธ์ volleyball เวียนเวียนจะทำการยื่นเรื่องร้องเรียนไปทาง FIVB และกำลังประสานงานกับหน่วยงานที่มีอำนาจของเวียดนามเพื่อชี้แจงและปกป้องสิทธิของนักกีฬาตลอดจนชื่อเสียงของ volleyball เวียดนาม เลขาธิการสหพันธ์กล่าว